Love Story ตำนานรักมิรู้ลืมตอนโศกนาฏกรรมสุดสะเทือนใจความรักของเจ้าหญิงผู้สูงศักดิ์กับชายสามัญชนที่ต้องจบลงด้วยการประหารชีวิตนะครับ ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียไม่มีโรงหนังโรงละครหรือแม้กระทั่งสวนสาธารณะที่เป็นสถานที่ที่ให้ผู้ชายผู้หญิงมาพักผ่อนหย่อนใจร่วมกันได้แม้กระทั่งผู้หญิงจะเข้าธนาคารยังต้องไปเฉพาะธนาคารที่เปิดขึ้นมาเพื่อสตรีโดยเฉพาะร้านอาหารต่างๆก็มีโซนเฉพาะผู้ชายที่ไปนั่งคนเดียวและก็โซนสำหรับผู้หญิงที่มาเป็นครอบครัวผู้หญิงไม่สามารถไปทานข้าวในร้านอาหารคนเดียวได้ร้านตัดเสื้อก็ไม่สามารถวัดตัวลูกค้าได้มีเพียงแค่ช่องหน้าต่างเล็กๆให้ยื่นส่งเสื้อผ้าแล้วก็รับเสื้อผ้าที่ตัดเสร็จแล้วได้เท่านั้นสวนสัตว์ก็มีกฎว่าให้ผู้หญิงเข้าชมได้เฉพาะวันจันทร์พุธศุกร์ส่วนผู้ชายเข้าชมสวนสัตว์ได้เฉพาะวันอังคารพฤหัสแล้วก็วันเสาร์กฎเกณฑ์ที่แบ่งชายหญิงออกจากกันอย่างเข้มงวดมาตั้งแต่โบราณของประเทศซาอุดิอาระเบียยังคงจำกัดสิทธิสตรีอย่างเข้มงวดมาจนถึงปัจจุบัน ย้อนกลับไปนะครับเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เกิดเรื่องราวโศกนาฏกรรมความรักของเจ้าหญิงพระองค์หนึ่งของซาอุดิอาระเบียที่รักกับสามัญชนชายจนต้องพบกับจุดจบอย่างน่าเวทนาเจ้าหญิงนะครับก็คือเจ้าหญิง Mishaal พระชนมายุสิบเก้าพรรษาพบรักกับ Mulhallal นะครับหลานชายของทูตซาอุดิอาระเบียประจำเลบานอนขณะนั้นกษัตริย์คาเลดนะครับเป็นกษัตริย์ของซาอุดิอาระเบียเจ้าหญิง Mishaal เป็นผู้ที่ใฝ่รู้รักการเรียนจึงพยายามต่อสู้กับคำทัดทานของพระบิดาและก็พระมารดาจนสามารถไปศึกษาต่อยังมหาวิทยาลัยที่สหรัฐอเมริกาแต่ไม่นึกเลยนะครับว่าเส้นทางที่เลือกเดินเพื่อไปเรียนต่อนั้นจะทำให้เจ้าหญิงเดินทางไปสู่หนทางแห่งความตายช่วงที่เรียนหนังสือนั้นเจ้าหญิงได้รู้จักกับนาย Mulhallal นะครับพระองค์รู้สึกว่าชายคนนี้วางตัวดีและก็เป็นคนมีมารยาทจึงได้เริ่มคบหาดูใจกันและก็พัฒนาจนกลายเป็นความรักในที่สุดกระทั่งเรียนจบเทอมทั้งสองได้เดินทางกลับมายังซาอุดิอาระเบียในช่วงปิดเทอมแล้วก็ลืมจารีตประเพณีของสังคมซาอุดิอาระเบียที่ชายหญิงห้ามอยู่ด้วยกันตามลำพังความรักที่บดบังม่านประเพณีทำให้ทั้งคู่แอบนัดพบกันตามลำพังเป็นประจำเรื่อยมาและก็ถูกจับได้ในที่สุดการกระทำเช่นนี้ผิดกฎหมายชารีอะห์นะครับของอิสลามอย่างร้ายแรงอย่างมากทำให้ทั้งสองถูกฟ้องข้อหาผิดประเวณี ทั้งคู่ตัดสินใจที่จะหนีออกนอกประเทศ โดยเจ้าหญิงปลอมตัวเป็นชาย แต่ก็ถูกจับกุมได้เนื่องจากการตรวจพาสปอร์ตที่ท่าเรือ ตามกฎหมายอิสลามความผิดฐานผิดประเวณี ถือว่าเป็นความผิดร้ายแรงมาก ต้องมีผู้ชายสี่คนมาเป็นพยานยืนยันว่ากระทำผิดจริง และก็ยอมรับสภาพในชั้นศาลด้วยตนเอง จึงจะตัดสินได้ว่ากระทำผิดจริง การกระทำความผิดฐานประเวณี จะต้องถูกลงโทษด้วยการให้ประชาชนมาปาหินใส่จนตาย เนื่องจากการนัดพบกันแบบลับๆของเจ้าหญิงกับนาย Mulhallal ไม่มีใครกล้ามาเป็นพยานชี้ความผิดของทั้งคู่ได้ ครอบครัวของเจ้าหญิงจึงบอกให้เจ้าหญิงอย่ารับสารภาพเด็ดขาด และก็ต้องสัญญาว่าจะไม่พบหน้ากับนาย Mulhallal อีกตลอดชีวิต เพื่อพ้นจากความผิดนี้ แต่เจ้าหญิงกลับไม่ยอมทำตาม แล้วก็เลือกที่จะรับสารภาพในชั้นศาลด้วยการตะโกนออกมาดังๆว่า ฉันทำผิดประเวณีสามครั้ง ศาลจึงสั่งประหารชีวิตเจ้าหญิง ความตายของเจ้าหญิงกับคนรักไม่มีสื่อมวลชนรายงานนำเสนอข่าว แต่ว่ากันว่าเพชฌฆาตทำการประหารเจ้าหญิงด้วยการกระหน่ำยิงเข้าที่ศีรษะ ส่วนชายคนรักก็ถูกประหารด้วยการตัดคอ หลังจากเหตุการณ์ประหารทั้งคู่นะครับ กษัตริย์ซาอุดิอาระเบียจึงได้ประกาศกฎของประเทศขึ้นมาใหม่อีกสองข้อ ได้แก่ ข้อหนึ่ง ห้ามผู้หญิงซาอุดิอาระเบียไปเรียนต่อยังต่างประเทศเด็ดขาด ข้อสองห้ามผู้หญิงซาอุดิอาระเบียเดินทางไปต่างประเทศ ถ้าไม่มีคนในครอบครัวที่เป็นผู้ชายไปด้วย และโศกนาฏกรรมความรักของเจ้าหญิงซาอุดิอาระเบียกับสามัญชนนี้ ก็ได้ถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์สารคดี โดยแอนโทนีโทมัส โปรดิวเซอร์ชาวอังกฤษ แต่อย่างไรก็ตามถึงแม้กาลเวลาจะผ่านไปนานกว่า สามสิบ ปีแล้ว ประเทศซาอุดิอาระเบียก็ยังคงปิดกั้นสิทธิสตรีเช่นเดิม ความตายของทั้งคู่ไม่ได้นำพาความหวังในการเปิดกว้างทางสังคมมากขึ้นแต่อย่างใด